Glow up vlog.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young.
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my
นี้นะคะเรามาต่อคิวถ่ายรูปตู้นะคะ รอคิวอยู่นะคะ
Take a hit and still finish in one, yeah. Oh.
อันนี้สวยอ่ะ
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
ตอนนี้นะคะเราก็ปิดเทอมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ปิดเทอมเราก็อยากจะแบบดูดีขึ้น อยากจะแบบสวยขึ้นใช่ไหมเราก็จะมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเองด้วย จะมาทำ glow up vlog นั่นเอง ซึ่งปอก็ได้ดูใน YouTube แล้วก็ใน Pinterest ก็คือจะบอกว่าใน Pin มีเยอะมากทุกคน ทุกคนสามารถแบบนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเราเองได้เลยนะคะ ฉะนั้นเราจะมา glow up vlog กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย้อมผมกันนะคะ เราได้เปลี่ยนเป็นเสื้อสีดำแล้วนะคะ กลัวมันเลอะ คือปอจะบอกว่า คือปอไม่ได้ย้อมผมแบบสีน้ำตาลเหมือนเคยนะ คือปอจะมากัดสีผมแล้วก็จะย้อมแค่ตรงข้างหน้านะคะ ตรงปลายผมอย่างเงี้ย แล้วก็หน้าม้านะคะ เพราะว่าถ้าย้อมหมดทั้งหัวปอมีหวังว่าผมปอน่าจะเป็นแบบจากไม้กวาดน่าจะเป็นแบบ double เป็นอย่างอื่นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปอจะมาแบ่งผมกันก่อน นี่นะคะ คือเราแบ่งผมมาประมาณนี้นะคะ อุ้ยเป็นสีฟ้าเหรอ อ่านก่อน เดี๋ยวถามเพื่อนเนื้อประมาณไหนได้ มือนะคะ คือถุงมือจำเป็นมากเวอร์ เชอะแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่มีถุงมือ ทำไมมันลำบากอย่างเงี้ยทุกคน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เรามาเพิ่มสีกันก่อน ตอนนี้นะคะปอก็ได้ลงสีชมพูไปแล้วนะคะ คือปอลืมกดถ่ายลงสีเลย คือย้อมสีชมพูนะคะ แต่ทำไมมันออกแบบแดงๆไงก็ไม่รู้เนาะ ใครที่ย้อมนะคะ ก็อย่าลืมทาวาสลินนะคะ ซึ่งปอลืมทาวาสลินก็คือแบบเป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปย้อมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะเราจะมาติดเล็บปลอมกันนะคะ นี่ แล้วก็ให้ดูสีนะคะ คือไว้ปอจะให้ดูพรุ่งนี้นะคะ เพราะคือปอแบบล้างผมเสร็จก็คือฟ้ามืดเลยนะคะ ก็เลยไม่สามารถแบบให้ดูสีได้ ปอซื้อมาจากแบบร้านใน Shopee จะบอกว่าคือน่ารักมากเนี้ยแค่แบบ 45 บาทอะทุกคน คือแบบลายสวยมากจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มติดกันเลย ตะไบไปแบบนี้ แบบให้มันแบบเล็บมันหน้าแห้งที่สุด แบบนี้เลย แล้วก็ตะไบไป คือหน้าเล็บปอเป็นอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ย ก็ตะไบหน้าเล็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือตะไบแล้วก็ปัดฝุ่นออกเสร็จแล้วนะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะมาติดกาวตัวนี้นะติดออกมาแบบนี้ ไปก็จะมา ตอนนี้ก็คือเป็นสาวเล็บยาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะบอกว่านิ้วโป้งอ่ะปอแบบติดผิดอ่ะ สวยมากคือแบบ feel แบบเจ้าหญิงมากทุกคน คือแบบมันสวยทุกคนดูสิ เดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ สวยมาก ก็นี่นะคะปอก็ทำเล็บเสร็จแล้วนะ สวยมากทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย โชว์เล็บ
The next day.
ตอนนี้เรามาส่งงานที่โรงเรียนนะคะทุกคน แล้วดูสีผม ดูสีผม เนตใช่เนตไหม สวัสดี สวัสดีเนต นี่คือคนช่วยชีวิตพาเราไปส่งงานนะคะ นี่นะคะคือเพื่อนที่ช่วยชีวิตเราไปส่งงานให้
A warm hello would be apropos. We haven't spoken several weeks, but solitude tends to be the move. So you probably.
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเอาไดฟุกุนะคะ คือพี่เรานะทำไดฟุกุแล้วก็ให้เราไปเอามาชิมนะคะ ก็เอานี้ไปด้วยเพราะว่าลมรถคือแบบแทบจะไม่มี ไปค่ะ นี่นะคะข้าวเย็นเรากินเป็นกราโนล่านะ ก็เดี๋ยวเราจะมาชิมไดฟุกุของพี่นะคะ คือพี่แบบทำเอง นี่ อร่อยมาก อร่อยมาก พี่มิ้นถ้าดูคลิปนี้ก็คืออย่างนี้เลยแบบอร่อยมากจริงๆ อร่อยจริงๆ ไม่ได้อวยแต่แบบอร่อยมาก เราก็จะมา cleansing หน้ากันนะคะ ผมก็คือถ้าไม่อยู่ตรงไฟก็คือแบบเป็นสีนี้ แต่ถ้าอยู่ตรงไฟแล้วเป็นสีนี้ทุกคน เห็นไหมคือแบบถ้าอยู่ตรงไฟคือแบบชมพูเราก็จะติดกีบไปเลย มานะคะ ถ้าเราปัดมาคาร่าหรือว่ากรีดอายไลเนอร์นะคะ จะใช้เป็นสำหรับปอนะ คือปอใช้วัสลีนนะเราก็มาทานะคะ ตรงเปลือกตาของเรา คือการ cleansing มันสำคัญมากเลยนะทุกคนดูข้าง แล้วก็สำลีค่ะ ตัวนี้คือปอแนะนำมาก คือปอ ใช้หมดไปหลายขวดแล้ว ก็จะมามาร์กอันแรกก่อนนะคะ ก็คือโอ้ my god ใครทำอย่างนี้ ก็ไปใส่น้ำก็ต้องทาหน้า ตอนนี้มาค่ะมาถึงขั้น skincare เราแล้วนะคะ ถ้าทุกคนถามว่าทำไมใส่เสื้อชุดนอนตัวเดิมใช่ไหม คือปอรู้สึกแบบ คือเราแค่ใส่นอนเฉยตื่นมาแล้วก็เปลี่ยนแล้ว ฉะนั้นเราแบบไม่อยากแบบซักหลายตัวมันก็เลยใส่ตัวเดียว เดี๋ยวเรามา <laughs> มาร์กหน้ากันนะคะนี่ ถ้ามาร์กหน้าทุกวันอะไรแบบเนี้ย หน้ามันจะดีขึ้น นี่แบบนี้ คือปกติก็คือทำแล้วแบบหาแค่หาแบบให้มันเหมาะกับเข้าหน้าเราอะก็ยังยากเลยดูแบบเนี่ยมีเล็บเราจะทำยังไง อ๋อเจอละ คือก็ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไง ขอแปะก่อนแล้วกัน อันนี้ทำยังไงอะ แล้วเราก็นวดนะคะ แล้วเรานะคะก็จะมานวดหน้าเหมือน
第一个部位，我们做额头，两个拇指。
เนี่ยใช้ดีมาก อันนี้ก็คือแบบสักใจเลยว่าใช้ดีมากจริงๆ ใครที่เป็นสิวผดสิวแบบอะไรก็ตามใช้ตัวนี้ก็คือแบบยิ่งหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็คือสิวผดเกิดขึ้นแบบเยอะมาก แล้วพอมาใช้ตัวนี้ก็คือแบบ the best มาก จะทาตัวนี้นะคะ
就发现我去的一些按摩头皮的地方，他们都
แล้วก็ step สุดท้ายนะคะก็คือ ทาวาสลีนนั่นเองบำรุงปากนะคะให้ปากชุ่มชื้น ก็ skincare มีแค่นี้นะคะขอตัวไปนอนก่อนนะคะก็เจอกันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย นี่นะคะคือข้าวเช้าของเรา เราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ คือปอจะดูคลิปพี่คนนี้นะคะ คือพี่เขาเป็นพี่สาวชาวจีนนะคะ ก็จะดูตามนี้เลย คือปอดูใน RED นะคะ แอป RED นะ คือไม่รู้ว่าอ่านแอป RED หรือเปล่า แต่ว่ามันแบบ ถ้าใครแบบชอบอะไรสไตล์แบบนี้ก็ไปดูได้นะคะ คือมีแบบสอนออกกำลังกาย ไป vlog แบบแบบมันดีมากทุกคนลองไปโหลดมาแล้วก็ไปดูนะ คือแบบปอชอบปอเสพติดแอปนี้มาก ลองจากแบบตัวหยินปอก็แบบเสพติดกับเนี้ย ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันแต่ว่าปอจะมาประยุกต์นิดนึงนะคะ เพราะว่าปอก็แบบไม่ได้แบบแต่งเก่งเหมือนพี่เขานะคะ ก็คือตอนนี้ปอลง skincare เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกทาวาสลีนก่อนนะคะอยากทำอย่างนี้ได้บ้าง โอเค เราทาวาสลีนเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาทากันแดดนะคะ ตัวนี้ปอใช้เป็นของกาลิเย่เหมือนเดิม ทาไป โอเคค่ะ อันนี้คือลงกันแดดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลงเป็น cushion นะ แล้วเรามาจะ tap กัน คือตอนนี้งงมากว่าแต่งเป็นสาว Korea หรือว่าสาวจีนนะคะ คือหน้าแบบเงามากนะคะ อะไรที่มันเกินเกี่ยวออกก่อน เราจะเขียนตรงไปเลย ตรงไปเลยเนาะ แล้วก็ใช้ที่ปัดนะคะ ปอจะแบบปอเขียนทรงคิ้วไม่เป็นนะ แต่ว่าปอจะมาปัดให้มันเป็นทรงเอง ตรงหัวปอจะเขียนแบบอ่อนๆ ตัดแบบนี้คิ้วเพสนะคะตัวนี้ นี่เห็นคนจีนทำบ่อย มันอ่อนๆนะคะ หัว ต่อมาเราก็จะมาทา blush นะคะ ใช้เป็นลิปสติกก็จะทาไปบนแก้มอย่างนี้ แล้วก็ใช้มือตัวนี้นะคะ เกลี่ยไปเลย เราจะคง step แต่งสาวหวานแล้วกันเนาะใช้เป็นแป้งนะคะของตัวนี้ ต่อมาเราจะมาแต่งตากันนะคะถ้าจะลงตานะ สีขาวตัวนี้นะคะก็จะใช้ลิปตัวนี้เป็นของโอ้ไมตินตัวนี้นะคะ เป็น blush on นะคะ ลงทับอีกรอบ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ glitter นะคะ นี่นะคะคือตาทั้งสองของเรานะคะ เราก็จะมาดัดขนตากัน แต่งตาเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาจิ้มแล้วก็เอามา มันมีอะไร มันแบบมีตา dolly eye นิดนึง คือคนจีนเขาจะชอบทำถุงใต้ตาใช่ไหม เราก็จะมาทำซึ่งเรามีถุงใต้ตาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็จะยิ้มแล้วก็ทำตามเขาเลยนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเอา palette เข้มๆนะคะ มาทำกรีดอายไลเนอร์นะคะ ก็กรีดตาเสร็จแล้ว ตรงนี้ปัดแก้มเหมือนเดิมจะมาทาลิปแล้วนะคะ คือตัวนี้ของโอไมตินนะคะ เสร็จแล้วโอ้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จใช้ตัวนี้นะคะ ตรงจมูก ตรงกลางตรงนี้ อย่างนี้ โอเคค่ะ นี่นะคะก็คือลุคที่แต่งออกมาได้นะคะ เดี๋ยวปอขอไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะค่ะเราก็จะมาปล่อยผมกันจื้อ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 
1 hour later.
ก็ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมตัวเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะหันมาดูแลตัวเองกันเยอะๆรักตัวเองกันเยอะๆนะคะ มีใครรักเราเท่าตัวเราเองนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบไปแล้วนะคะบ๊ายบายถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะบาย